สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะกรกฎาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้นะพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงนะคะส่วนตัวชัดเจนแม่นยำนะคะทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องจ๋านะ ทัก ID ไลน์เพื่อถามรายละเอียดนะคะของ นะคะ ของรายละเอียดในการดูดวงได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยให้กำลังใจสำหรับพี่น้องนะคะบางท่านที่กำลังมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะพี่น้องคะอย่าเครียดอย่ากลุ้มให้มันมากนักนะคะอย่ามีความทุกข์ให้มันเยอะนะคะไม่อย่างนั้นแหละเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะเราไม่สามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะพี่น้องคะนะด้วยความปรารถนาดีจากคุณป้าหมอนะคะเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะมาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่า เครียดกลุ้มเรื่องอะไรหรือเปล่าดูว่าจะนอนไม่หลับนะคะพี่น้องจ๋านะเครียดจังเครียดจังนะคะอย่างนี้เลยพยายามค่ะพี่น้องคะเห็นไหมไพ่พระขึ้นบอกว่าถ้าคุณนอนไม่หลับลองไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิดูนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ก็น่าที่จะ มีเขาเรียกว่ามีความนิ่งมีสติขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับไพ่นะคะในลักษณะแบบนี้ก็คือความกังวล การคิดนะคะหมกมุ่นคุ้นคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นั่นเองนะคะ ทำให้เรานอนไม่หลับ พี่น้องวันอาทิตย์จะได้กังวลนะคะในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การปรึกษาเป็นอย่างดีสิ่งที่จะต้องเตือนระวังในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของระวังจะมีบริวารทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันอาทิตย์หน่อยค่ะนะคะและก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอย่าพูดอะไรที่มันเด็กๆนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะจะทำให้เราขาดความน่าเชื่อถือลงนะว่าอย่างนั้นกันพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะพี่น้องคะนะในเรื่องสุขภาพด้วยนะคืนนี้ นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอพรุ่งนี้เราก็จะได้สู้กันต่อค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9551 9551ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นั้นบอกว่าเรื่องงานยังเด่นอยู่นะคะโครงการงานเข้าโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้าและสามารถควบคุมทั้งงานและบริวารได้เป็นอย่างดี พี่น้องวันจันทร์นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของข้อบทกฎหมายหรือพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะถ้ามีในลักษณะของสัญญา ในเรื่องของการงานเห็นไหมคะยังมีภาระงานหนักๆลุยๆอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์แต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาใครรอเงินก็มีเงินแน่นอนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีผู้ แนะแนวทางช่องทางนะคะเกี่ยวกับการเงินมาให้กับพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข5101 5101ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันอังคารนั้นบอกว่าสติงผู้หญิงแกร่งนะคะยังคงที่จะเป็นแม่ทัพแม่กองนะคะพี่น้องคะ ด้วยความที่เราเป็นผู้นำด้วยความที่เรานะคะมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายมีปัญหาที่จะต้องให้แก้แต่ก็สามารถที่จะแก้ไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันอังคารระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะใครคิดที่จะลงทุนลงหุ้นกับใครก็ระมัดระวังดีๆและในวันพรุ่งนี้ขอความช่วยเหลือใครนะคะและรับปากเอาไว้แล้วก็นะคะเผื่อใจไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะรับปากเราแล้วทิ้งได้ด้วยระมัดระวังสุขภาพค่ะความดันไขมันนะโรคหัวใจกำเริบประมาณนี้ถ้าใครเป็นก่อนหน้านี้นะส่วนในเรื่องของการงานยังคงโดดเด่นอยู่อาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่เข้าสอบงานติดนะคะพี่น้องคะหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข8341 8341ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกัน พุธกลางวันบอกว่า พุธกลางวันบอกว่าอาจจะมีแปลนเดินทางไกลนะคะแล้วก็อาจจะเป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ข้างหลังหรือนะคะพี่น้องวันพุธกลาง วันนะคะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆก็ได้นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะฉลองมงคลสมรสฉลองทำยอดขายถึงนะคะหรือบางท่านก็อาจจะไปทำบุญให้ทาน นะคะทำบุญทำกุศลนะคะ แล้วก็เล็งเงินอยู่ก็มีเงินกองอยู่จริงๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข8397 8397ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนนั้น The Lover นะคะมีความรักอยู่ในหัวใจนะคะพี่น้องคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดร่างกายมีความว่าไม่สบายอ่อนแออ่อนเพลียเนี่ยให้ทักบอกว่าคุณควรที่จะพักร่างพักผ่อนบ้างว่าอย่างนั้นระวังเรื่องอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะนะมีความรู้สึกว่าอารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆเป็นเด็กดื้อไม่ได้นะคะพี่น้องบางท่านก็อาจจะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบในเรื่องของการงานกิจการรอการขยับขยายหรือเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข6419 6419ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่าเงินเด่นมากนะคะ เงินเลื่อนเป็น step เลยค่ะนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงทุนเอาอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะส่วนในเรื่องครอบครัวก็ยังคงดีอยู่นะคะดีเยี่ยมเลยนะคะ ยังคงให้ความอบอุ่นพี่น้องวันพฤหัสบดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องนะคะปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มีก่อนหน้านี้ก็จะได้รับการจัดการแก้ไขเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็สำเร็จในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะไพ่ออกมาดีเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข8104 8104ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นบอกว่าให้ระมัดระวังนะคะอาจจะมีปากมีเสียงกับบริวารในครอบครัวนะคะพี่น้องคะมีปากมีเสียงกันนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันประมาณนั้นนะพี่น้องวันศุกร์นะคะอาจจะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะทำกิจทำการนะคะประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เดินทางแน่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องจ๋านี่เรื่องงานก็โอเคมีแปลนเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านในช่องนะคะและในสถานที่ทำงาน สิ่งที่ดีเวอร์ก็คือในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์ถ้ารอเงินอยู่ก็จะได้รับเงินนะคะเป็นเงินสดๆเข้ามานะคะพี่น้องขาการเงินดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข16นะคะแล้วก็79 1679ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์นั้น รู้สึกว่าจะรอเนาะรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะไม่เป็นไรไพ่ออกมาดีแล้วก็เรื่องของการเงินก็มีเงินหมุนเข้ามาค่ะมีเม็ดเงินหมุนเข้ามาถึงแม้ว่าจะนะคะเป็นเงินหมุนก็ตามนะแต่หมุนเงินได้คล่องพี่น้องวันเสาร์ก็มีเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบแอบนะคะปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวนะพี่น้องต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวให้ช่วยแกะช่วยแก้นะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เรื่องของการงานก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆอยู่นะคะแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะพี่น้องวันเสาร์ระมัดระวังเพิ่มก็คือเรื่องของสุขภาพใครที่นะคะ กระดูกนะคะระวังกระดูกส่วนเข่าด้านซ้ายเป็นพิเศษระวังความดันนะคะต่ำนิดๆนะคะพี่น้องค่ะนะมึนๆหัวประมาณนี้ได้ด้วยในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9277 9277ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ